วันนี้เวลา17นาฬิกา52นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพระชรกิติยาภานารนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชาริณีสิริพัฒน์มหาวชราราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีราชกัญญาไปยังพระที่นั่งอมรินวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีฉัตรมงคลพุทธศักราช2565 โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดทูปเทียนเครื่องนมัสก,การผ่านทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัดรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่เก้าที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาจากนั้นทรงศีลเมื่อสมเด็จพระราชาคณะถวายศีลจบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดทูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเทวดารักษาพระนพปดลมหาสเสวตราชัดเครื่องราชากากุธภัณฑ์ จากนั้นพระมหาราชครูพิธีสีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์อ่านประกาศพระราชพิธีฉัตรมงคลแล้วพระสงฆ์ยีสิบรูปเจริญพระพุทธมนต์จบถวายอดิเรกถวายพระพรล,ลา ก่อนสเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอมพรสถานพระราชวังดุสิตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบพระพุทธ,ธปฏิมาชัยวัดราชการที่หนึ่งถึงราชการที่7และราชการที่9ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชกุศลทักษิณานุประทานและการพระราชพิธีฉัตรมงคลรวมสามวันโดยวันแรกตรงกับวันที่สองพฤษภาคมเป็นงานพระราชกุศลทักษิณานุประทานนาพระที่นั่งอามารินทร์วินิฉัยเพื่ออุทิศส่วนกุศลถวายแด่พ่อพระรมาราชบุพกา,ารีวันที่สามพฤษภาคมเป็นวันเริ่มพระราชพิธีฉัตรมงคลและวันที่สี่พฤษภาคมเป็นวันฉัตรมงคลซึ่งทรง พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้าถวายบังคมสมเด็จพระบูราพามห ah ากษัตริยาธิราชณปราสาทพระเทบบดรตั้งแต่เวลา8นาฬิกาถึง17นาฬิกาด้วย